สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเด่นเย็นนี้พุธที่ 5 ตุลาคม 2565 ค่ะ อยู่กับคุณไก่ภาสิทธิ์และตูนปรินดาเช่นเคยนะคะ ชวนหลีกภัยกับคุณทักษิณชินวัตรนะคะ คือเป็นคดีความที่ประมาณสัก 10 ปีที่แล้วนะคะ แล้วคดีมันกำลังจะหมดอายุความล่าสุดค่ะ เป็นคดีที่คุณทักษิณไปยื่นฟ้องคุณชวน คุณชวนบอกว่ามันกำลังจะหมดอายุความแล้วเหลืออีกไม่กี่วัน กลัวจะหมดอายุความไม่ได้ ก็เลยประสานไปยังตำรวจและอัยการนะคะว่าให้รีบสั่งฟ้องเถอะ ชัดเจนแล้วนะคะ ที่สุดก็คือเกลือเป็นหนอน หรือพูดง่ายๆ ก็คือเจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะที่เป็นคนร้าย กรณีที่ปลัดกับอส6คนบอกว่าขยายผลคดียาเสพติด เอายากับเอาผู้ต้องหาที่จับได้เดิมเนี่ยจะเอาไปล่อซื้อไอซ์เพิ่มจากนายดำปรากฏนายดำนี่ไม่รู้มีตัวตนอยู่จริงไหมนะคะ แต่คนที่มาปล้นยาเนี่ยคือครอบครัวญาติพี่น้องของธนกรค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้ไปบอกเขาเรียกรับเงินแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาก็คือจะไม่ดำเนินคดี วันนี้ผบ.ตร.รองผบ.ตร.ทุกคนออกมายืนยันข้อมูลนะคะ หลังจากที่ศาลออกหมายจับ ความคืบหน้าวันนี้นะคะ หลังจากที่มีเหตุปล้นยาเสพติด 20,000 เม็ดที่รัตภูมิสงขลาช่วงค่ำของวันที่ 18 ตุลาคม หัวหน้าชุดก็คือจ่าเอกไพรัตน์ตำแหน่งจริงๆเนี่ยเป็นรองปลัดป้องกันจังหวัดสงขลามีคนแชร์คลิปค่ะว่ารถเมล์คันหนึ่งออกจากป้ายไม่ได้ เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนขวางตรงบันไดทางขึ้นลงรถอ่ะเธอบอกว่าเธอจะยืนขวางตรงนี้จะขอตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางที่เธอจะไปลองไปดูคลิปค่ะ ผู้ชมคะสมมุติเราขับรถไปอยู่บนถนน
อ่า
เอาเป็นพี่ไก่ก็ได้จะเงินปลิวอยู่กลางถนนเต็มเลยเงินใครก็ไม่รู้ค่ะแบงค์พันปลิวว่อนเหมือนในหนังอ่ะ
ครับ
เราจะเก็บไหม
เก็บครับ
เก็บแล้วยังไงต่อคะ
เอาไปคืนครับ
โอ้คนดี
<laughs>
ท่านผู้ชมคะมันอาจจะฟังดูว่าเป็นเรื่องโลกสวยแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงที่บ้านเราที่น้ำพองขอนแก่นค่ะทุกคนเก็บเงินแล้วเอาไปคืนเจ้าของไปดูคลิปนะคะมีคนถ่ายเอาไว้ด้วย ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ค่ะเรื่องของนายฮารุที่ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิไปหลอกอดีตพยาบาล3คนและลูกของอดีตพยาบาลอีก2คนคือการหลอกลวงเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องเงินนอกเหนือจากเรื่องหน่วงเหนี่ยวกักขังทำร้ายร่างกายสิ่งที่รุนแรงที่สุดคือทางจิตใจนะคะ ไปหลอกลวงทั้งตัวผู้ใหญ่เนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนตำรวจจะพยายามไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจเอาความทั้งที่โดนน้ำร้อนราดเป็นแผลผุพองไปหมด
ครับ
เขาสมควรโดนแล้วเขาผิดเองที่เขาทำไม่ดีเขาต้องโดนแบบนี้เหมาะสมแล้วแล้วกับเด็กๆอะค่ะเด็กๆเนี่ยยังอยู่ชั้นประถมนะคะถูกป้อนชุดความคิดจนเกลียดกลัวทั้งแม่ทั้งพ่อและยายเอาตัวเองเข้าไปปกป้องสามีที่กำลังถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์หลังจากที่ชาวบ้านทราบนะคะว่าพ่อเลี้ยงคนนี้ พยายามล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว2คนของคุณแม่คุณแม่เอาตัวเข้าไปปกป้องกลัวว่าสามีจะเจ็บค่ะ ที่ไปก่อเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูเนี่ยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่สภ.นาวังนะคะซึ่งเขาเคยทำงานที่นี่ก่อนจะก่อเหตุปรากฏว่าก็ไปเจออดีตผู้บังคับบัญชาบอกเลยนะคะว่าเขามีพฤติกรรมที่เข้ากับคนอื่นไม่ได้เลยทำงานไม่ได้เลยลองไปฟังดูนะคะคนนี้แหละที่ดาราหนุ่มรุ่นน้องยืนยันว่าถูกตบจริงๆนะคะไม่ใช่แตะหน้าแล้วก็บอกด้วยว่าแจ้งความที่เกาหลีแล้วได้เอกสารกลับมาแล้วจะกลับมาดำเนินคดีที่เมืองไทยต่อแน่นอนแต่ทนายเป็นใครอันนี้ก็มีประเด็นอีกว่าอาจจะไม่ใช่ทนายสิทธาที่เป็นคนเปิดเรื่องนะคะวันนี้ไปออกรายการโทรทัศน์นะคะให้สัมภาษณ์แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนท่านผู้ชมคะเรื่องการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยนะคะตอนนี้ดำเนินมาเรื่อยๆแต่มันยังคงมีปัญหาที่ค้างคาอยู่โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งก็คือการถ่ายทอดผ่าน IPTV หรือก็คือการดูโทรทัศน์ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นคดีฟ้องร้องในศาลด้วยนะคะแล้วก็หลายรายเวลานี้ก็จอดำด้วยนะคะคือมันก็ยังไม่จบดีมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วเนี่ยกกท.หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยสัปดาห์เอเปกนะคะก่อนที่จะไปดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมท่านผู้ชมคะมันจะมีกิจกรรมที่คู่ขนานกันไปกับการประชุมเอเปกนั่นก็คือจะมีคณะผู้แทนเยาวชนจากบรรดากลุ่มประเทศเขตเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยค่ะที่มาร่วมประชุมกับเรานะคะวันนี้คณะผู้แทนเยาวชนมาเยือนทำเนียบรัฐบาลอีกเรื่องนึงอันนี้โหเป็นบทเรียนเหมือนกันนะคะอันนี้ซื้อเองถูกเองไม่ได้มีใครมาแย่งหรอกแต่ว่าปัญหาคือซื้อในแอปเป๋าตังค่ะแล้วไม่ได้ยืนยันตัวตนภายในเวลาที่กำหนดคือ15วันเพราะไม่รู้ว่าถูกกลายเป็นว่าต้องเดินทางมารับเองอะค่ะเจ้าตัวอยู่เพชรบูรณ์นะคะคนถูกหวยต้องมารับที่สำนักงานสลากที่นนทบุรี
คุ้มไหมอ่ะ
คิดหนักเลยเพราะว่าถูก3ตัวหน้า 4,000 บาทเพราะค่ารถก็หมดแล้วผู้หญิงคนนี้นะคะโพสต์เลยค่ะจะดีใจหรือเสียใจดีถูกสลากดิจิทัล3ตัวหน้า 4,000 จะไปดีไหมมันจะคุ้มค่ากับการเดินทางหรือเปล่าเรื่องของทาสยาวันนี้มีมาอีกแล้วนะคะมีบ้านหนึ่งเขาออกมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดค่ะเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วขอความช่วยเหลือตำรวจแจ้งความเป็น10รอบแล้วตำรวจไม่ทำอะไรเลยเรื่องของเรื่องก็คือว่าหลานของบ้านนี้เป็นทาสยาค่ะบุกมาเผาบ้านมั่งพังบ้านมั่งพยายามจะทำร้ายร่างกายคนในบ้านหนักถึงขั้นขู่ฆ่าแจ้งตำรวจตำรวจไม่ทำอะไรเลยตลอดระยะเวลา3ปีแล้วนี่วันนี้เอามาให้ดูนี่เกิดเมื่อวาน เห็นไหมคะหลานทาสยาเห็นไหม เอาน้ำมันราดที่หน้าบ้านแล้วจุดไฟ
อุ้ยครับ
กรณีของเด็กช่างอะค่ะที่เห็นว่ามีเด็กสถาบันคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์มาบังคับเขาเอาปืนเอามีดไปบังคับเขามาขึ้นรถตัวเองแล้วพาไปที่เปลี่ยวในซอยจากนั้นทำร้ายร่างกายแล้วหนักที่สุดก็คือเอาหัวเข็มขัดสถาบันตัวเอง ลนไฟแนบเข้าไปที่หน้าอกเขา